A very good day to all judges. Welcome all of you to Foreign Language Station. Amazing Rang Tor.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ Amazing Rang Tor กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ Let us introduce ourselves. Hello, my name is Panumat Mankhao, a leader of the group. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพานุมาตร มันขาว ได้รับการเลือกเป็นประธานกลุ่มค่ะ เพราะว่าเพื่อนภายในกลุ่มเห็นว่าหนูมีความเป็นผู้นำค่ะ
Hello, my name is Attapol Latcharoen, Deputy of the group. สวัสดีครับ ผมนายอัตพล ราชเจริญครับ ได้รับการเลือกเป็นรองประธานกลุ่มครับ ทำหน้าที่ดูแลสมาชิกทั้งหมดภายในกลุ่มครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นประธานและประธานกลุ่มครับ
Hello, my name is อุไรพัฒน์ อินทะ I'm a secretary of the group. สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอุไรพัฒน์ อินทะ ได้รับคัดเลือกเป็นเลขาธิการกลุ่ม เพราะว่าเพื่อนๆเห็นว่าหนูเป็นคนทำงานเรียบร้อย จดบันทึกคล่อง อ่านง่ายสะอาดตาค่ะ
Hello, my name is คุณากร นสน a treasurer of the group. สวัสดีครับผมนายคุณากร นสนได้รับการเลือกเป็นเหรัญญิกประจำกลุ่มเพราะว่าผมมีความรอบคอบในด้านของการเงินและค่าใช้จ่ายต่างๆครับ
Hello, my name is Tamawan Suprasit. I'm a coordinator of the group. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมวัน สุประสิทธิ์ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ประสานงาน มีหน้าที่ติดต่อประสานงานกับคุณครูและสมาชิกในกลุ่มค่ะ
ขนมรังต่อ or ดอกจอก in form of is the ancient Southern Thai dessert. Muslims in Thailand usually make it for their ceremony. Its shape is like a flower. It consists of rice flour and accented by sesame. It is crispy and not too sweet for everyone to enjoy it. จากการที่คุณครูในรายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนได้ทำการสอนเรื่อง Textile Cooking หรือว่าการทำอาหารได้ได้มอบหมายให้กลุ่มให้แต่ละกลุ่มเลือกทำขนมผ่านการพูดนำเสนอแต่ละขั้นตอนวิธีการทำเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งในขณะนั้นเองก็ตรงกับช่วงเทศกาลฮารีรายอของชาวมุสลิม โดยเพื่อนๆชาวมุสลิมในห้องเรียนจะนำขนมจากงานเทศกาลฮารีรายอไปแจกจ่ายเพื่อนๆในห้องเรียน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือขนมรังต่อกลุ่มของผมได้ทำการปรึกษาคุณครูและสมาชิกในกลุ่ม เพื่อที่จะเลือกนำขนมรังต่อมานำเสนอในรูปแบบของงานกลุ่ม หลังจากนั้นกลุ่มของผมก็ได้ศึกษาประวัติของขนมรังต่อและขั้นตอนวิธีการทำของขนมรังต่อจากอินเทอร์เน็ตและผู้เชี่ยวชาญในชุมชน จึงทราบได้ว่าขนมรังต่อมีชื่อทางภาษาราชการว่าขนมดอกจอกเป็นขนมพื้นถิ่นโบราณทางภาคใต้ของประเทศไทย โดยขนมรังต่อหรือขนมดอกจอกนั้น จะมีงาเป็นส่วนประกอบ มีเนื้อสัมผัสที่กรอบและมีรสชาติที่หวานมันอร่อยสามารถรับประทานได้ทุกวัยครับ
Ingredient ส่วนผสมและปริมาณ The first three of egg ไข่สามฟอง five hundred grams of rice flour แป้งข้าวเจ้า ห้าร้อย กรัม Three one teaspoon of salt เกลือหนึ่งช้อนชา three hundred grams of sugar น้ำตาล สามร้อย กรัม three hundred grams of lime powder น้ำปูนใส สามร้อย กรัม two hundred grams of coconut milk น้ำกะทิ สองร้อย กรัม one hundred grams of soft water น้ำเปล่า หนึ่งร้อย กรัม three teaspoons of oil น้ำมันพืช สามช้อนชา And black sesame seed งาดำตามความเหมาะสมค่ะ
Cooking equipment อุปกรณ์ในการทำขนมรังต่อค่ะ Scale Digital เครื่องชั่งดิจิตอลใช้ในการชั่งส่วนผสมในการทำขนมรังต่อค่ะ Mixing bowl ถ้วยผสมใช้ในการนำส่วนผสมทุกอย่างมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ Teaspoon ช้อนชาใช้ในการตวงเกลือค่ะ Whisk ตะกร้อมือใช้ในการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ Sieve กระชอนใช้ในการกรองแป้งก่อนจะนำแป้งไปทอดค่ะ Ladle สว่างใช้ในการคนแป้งระหว่างทอดค่ะ รังต่อ mold แม่พิมพ์ขนมรังต่อค่ะ Frying chopstick ตะเกียบทอดขนมค่ะ Frying rack ตะแกรงพักขนมค่ะ Electric pan กระทะสำหรับทอดค่ะ
ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูวิธีการทำขนมกันนะคะ Let's try cooking. First, beat three eggs in a mixing bowl. Add five hundred grams of rice flour. Mix all ingredients until blended well.
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หนูจะนำไข่ไก่สามฟองนะคะ ตอกลงในถ้วยผสมค่ะ ซึ่งเราจะตอกแยกในถ้วยแยกก่อนนะคะ เพื่อกันไข่ไก่เสียค่ะ จากนั้นนะคะ ตีไข่ไก่ให้เข้ากันค่ะ เติมแป้งข้าวเจ้า ห้าร้อย กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ ตีแป้งและไข่ไก่ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ต้องค่อยๆตีนะคะ ต้องตีให้แป้งและไข่ไก่จับตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ไม่ให้แป้งเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ
Next, add one teaspoon of salt and three hundred grams of sugar in the batter. Mix it all.
เติมเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อชูรสชาติให้กับขนมรังต่อนะคะ และเติมน้ำตาลทรายสามร้อยกรัมค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานให้กับขนมรังต่อค่ะ สำหรับน้ำตาลสามร้อยกรัมที่พวกหนูเลือกใช้นะคะ อยู่ในความหวานที่กำลังพอดีค่ะ ไม่หวานมากหรือหวานน้อยจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าหากใครที่ชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มปริมาณของน้ำตาลได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่ชอบหวานน้อยนะคะ ก็สามารถลดปริมาณของน้ำตาลตามความชอบได้เลยค่ะ
Pour three hundred grams of lime water, then stir it all.
เติมน้ำปูนใสสามร้อยกรัมนะคะ เมื่อตอนนำไปทอดเนี่ยแป้งจะได้มีความกรอบค่ะ คนแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ต้องคนให้แป้งเป็นเนื้อละเอียดค่ะ ค่อยๆคนไปทีละนิดนะคะ
Pour two hundred grams of coconut milk for luscious flavor and add one more hundred grams of water.
เติมน้ำกะทิสองร้อยกรัมค่ะ เพื่อเพิ่มความมันกลมกล่อมให้กับขนมรังต่อค่ะ และเติมน้ำเปล่าอีกหนึ่งร้อยกรัมนะคะ เพื่อตอนนำแป้งไปทอดค่ะ แป้งจะได้ไม่หนาจนเกินไปค่ะ จากนั้นนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ ค่อนข้างใช้เวลานานค่ะ เพราะว่าเราต้องคนส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หนูก็เลยเตรียมแป้งที่เราผ่านการกรองกับการชอนมาแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้ให้เนื้อละเอียดค่ะ
Then add three teaspoons of oil and add sesame as we want.
เติมน้ำมัน สามช้อนชาค่ะ เพื่อตอนนำไปทอดเนี่ยขนมจะได้ไม่อมมันค่ะ และเติมงาตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ ซึ่งพวกหนูเลือกใช้งาสามช้อนชาค่ะ
ต่อมาเรามาดูวิธีการทอดกันนะครับ After that, is a liter of oil in the frying pan. Now is a special brass mold in the oil.
ค่ะ นำกระทะตั้งไฟนะคะ และจากนั้นเติมน้ำมันหนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็นำแม่พิมพ์เนี่ยแช่ลงไปในน้ำมันได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็สามารถนำแม่พิมพ์เนี่ยแช่ลงไปในน้ำมันได้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันกับแม่พิมพ์เนี่ยจะได้ร้อนไปพร้อมๆกันค่ะ
When the oil is hot, place a preheated special brass mold into the batter. Then dip the mold with the batter the hot oil for ten seconds. Shake the mold up and down. The batter is hot.
ค่ะ เมื่อเห็นได้ว่าน้ำมันและแม่พิมพ์เนี่ยร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะ ยกแม่พิมพ์ขึ้นมาค่ะ จุ่มลงไปในแป้งนะคะ จุ่มประมาณสามส่วนสี่ของแม่พิมพ์ค่ะ หรือว่ากะโคมให้เหลือไว้นิดนึงนะคะ เพราะถ้าเราจุ่มมิดแม่พิมพ์เลยเนี่ย ขนมจะร่อนออกมาจากแม่พิมพ์ไม่ได้ค่ะ จากนั้นนะคะนำลงไปทอดค่ะ ทอดประมาณสิบวินาทีนะคะ จะเห็นได้ว่า ขนมเนี่ยจะร่อนออกมาจากแม่พิมพ์เองเลยค่ะ
Fry the batter until it is light golden. Take it out, let it cool off, and rinse off any extra oil on the cling wax.
เมื่อเห็นว่าขนมเริ่มมีสีเหลืองอ่อนแล้วนะคะ เราก็สามารถเนี่ย ตักขนมขึ้นมาพักบนก้นแก้วเลยเลยค่ะ แล้วก็จัดรูปทรงนะคะ ให้บานเหมือนดอกจอกค่ะ ค่ะ การที่กลุ่มของพวกหนูนะคะ สามารถทำขนม Rang Tor ได้สำเร็จนั้นเกิดจากการที่หนูแล้วก็สมาชิกในกลุ่มเนี่ยใช้ความเพียรพยายามในการศึกษาหาข้อมูลอย่างเป็นระบบตามความสามารถเป็นรายบุคคล ซึ่งสอดคล้องกับหลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า หลักที่ สาม โดยเริ่มต้นจากการฝึกออกเสียงคำศัพท์แล้วก็สำเนียงที่ถูกต้อง พวกเรานะคะก็จะช่วยกันฟังว่าแต่ละคนเนี่ยออกเสียงถูกต้องหรือไม่ แล้วก็จะให้คุณครูเนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องให้อีกครั้งค่ะ พวกเรานะคะเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวเรือนของพวกเราเอง และวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราค่ะ เช่นใบตองซึ่งเป็นพืชที่สามารถหาได้ภายในโรงเรียนและท้องถิ่นเนี่ยมาทำเป็นกระทงใส่ขนม หรือว่าการนำกระดาษมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ใส่ขนมค่ะ ทางนี้นะคะก็เพื่อความประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ หลังจากที่พวกเราทำขนมเสร็จแล้วนะคะ พวกเราเนี่ยก็จะช่วยกันเก็บล้างทำความสะอาดวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้งาน รวมไปถึงการดูแลวัสดุอุปกรณ์ เช่น การดูแลไฟอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้เรียบร้อย มีการบำรุงรักษาอุปกรณ์ เช่นแม่พิมพ์ขนม Rang Tor นะคะ พวกเราเนี่ยก็จะนำไปล้างเช็ดให้แห้ง แล้วก็ทาน้ำมันเพื่อป้องกันการเกิดสนิมค่ะ หลังจากที่ทำหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็จะมานั่งพูดคุยกันถึงข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่จะสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะก็ภูมิใจในการทำขนม Rang Tor ของพวกเราเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าพวกเรานะคะได้รับทักษะการทำอาหาร ได้ใช้ทักษะภาษาอังกฤษในการสื่อสาร แล้วก็ได้ฝึกที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมถึงได้เรียนรู้ที่จะนำวัสดุเหลือใช้ภายในโรงเรียน ภายในท้องถิ่นของเราเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ
ค่ะ หนูและสมาชิกในกลุ่มทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นค่ะ โดยการบอกเล่าแบ่งปันข้อมูล ความรู้ เรื่องวัตถุดิบ วัสดุอุปกรณ์ และวิธีการทำขนม Rang Tor ค่ะ การออกเสียงและสำเนียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้องให้แก่เพื่อนๆในห้องเรียน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนที่สนใจในการทำอาหาร ซึ่งสอดคล้องกับ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ เพื่อส่งเสริมให้คนมีงานทำสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัว อีกทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจให้กล้าที่จะพูดสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษอย่างมั่นใจ พวกเราภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและสมาชิกและชุมชน อยู่บนความเป็นการการเป็นพลเมืองดีค่ะ
ค่ะและเพราะกลุ่มของพวกเราร่วมร่วมมือกันนะคะ การทำงานกลุ่มของพวกเราจึงออกมาได้สำเร็จด้วยดีค่ะ
Thank you.
Thank you so much.